สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะมาพบกับครูน้ำเช่นเดิมนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นอนุบาล 3 ค่ะ วันนี้นะคะ ครูน้ำจะพาเด็กๆนะคะ เรียนรู้เกี่ยวกับสระอะนะคะ สระอะมีรูปร่างหน้าตาอย่างนี้เลย สระอะมีสองหัวนะคะ เด็กๆออกเสียงตามครูน้ำนะคะ สระอะ ออกเสียงว่าอะ อีกหนึ่งครั้งค่ะ สระอะ ออกเสียงว่าอะ เก่งมากๆเลยค่ะสระอะเขียนอย่างนี้นะคะ เด็กๆพอจะเข้าใจแล้วนะคะ ว่าสระอะเขียนยังไงต่อไปเรามาดูใบงานของเรานะคะ ใบงานวิชาภาษาไทย เด็กๆเปิดใบงานนะคะ ไปหน้าที่ ไปหน้าวันที่ 16 สิงหาคม พศ 2564 นะคะ เรื่องสระอะนะคะ หน้านี้เลยค่ะ หน้าที่โชว์อยู่บนหน้าจอเลยนะคะใบงานหน้านี้ก็จะมีอยู่2ส่วน หรือ2ตอนด้วยกันนะคะ ตอนที่1อยู่ข้างบนนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ตอนที่1เขาให้เราฝึกอ่านคำประสมสระอะนะคะ มีคำประสมสระอะมากมายเลยค่ะ ตอนที่2เขาให้เราเติมพยางค์ลงในช่องว่างให้ได้ความหมาย เราก็จะเอาคำประสมสระอะที่อยู่ด้านบนนะคะ แล้วนำมาเติมในช่องว่างให้ได้ความหมายนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะในตอนที่1ตอนที่1เป็นการอ่านคำประสมสระอะนะคะ วันนี้นะคะ ครูน้ำก็จะพาเด็กๆฝึกอ่านสะกดคำนะคะ คำที่เขียนประสมสระอะนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มกันเลยค่ะ คำที่1นะคะ กออะกะ เด็กๆพูดตามนะคะ กออะกะ จออะจะ ดออะดะ ตออะตะ บออะบะ ปออะปะ มออะมะ รออะระ ทออะทะ ชออะชะ นออะนะ ลออะละ เป็นคำประสมสระอะหนึ่งพยางค์นะคะ ต่อไป จะมาอ่านคำประสมสระอะสองพยางค์นะคะ เด็กๆตั้งใจฟังครูน้ำให้ดีนะคะ แล้วก็อ่านตามเหมือนเดิมนะคะ กรออะกะ กรออะกระ ทออะทะ อ่านว่ากระทะ มออะมะ รออะระ อ่านว่ามะระ ปออะปะ ทออะทะ อ่านว่าปะทะ ยออะยะ ลออาลา อ่านว่ายะลา กรออะกระ บออะบะ อ่านว่ากระบะ กออะกะ ปออะปะ อ่านว่ากะปะ กออะกะ ลออาลา อ่านว่ากะลา กออะกะ ปออิปิ อ่านว่ากะปิ มออะมะ ลออิลิ อ่านว่ามะลิ สำหรับใบงานตอนที่หนึ่งนะคะ ก็คือเป็นการฝึกอ่านสะกดคำ คำประสมสระอะนะคะ เด็กๆก็ลองไปฝึกอ่านเหมือนครูน้ำพาฝึกอ่านนะคะ ต่อไปนะคะ ในตอนที่สอง ใบงานตอนที่สองก็คือ ให้เติมพยางค์ลงในช่องว่าง ให้ได้ความหมายนะคะ คำที่หนึ่งก็คือนออีนี เราจะเอาคำประสมสระอะ คำไหนคะลงมาเติมให้มันมีความหมาย นีก็คือ ชะ นีนะคะ ชออะชะ นออีนีอ่านว่าชะนีเก่งมากค่ะ ต่อไปปออิปิ อะเราจะเอาคำไหนมาเติมอยู่ข้างหน้าคำว่าปิคะ อะ เอาคำว่ากะ กออะกะ นะคะ กออะกะ ปออิปิอ่านว่ากะปิเก่งมากค่ะ ต่อไปทออิทิ เราจะเอาคำประสมสระอะคำไหนคะมาเติม คำว่าทิ ก็เป็นคำว่ากะ กออะกะ ทออิทิอ่านว่ากะทิเก่งมากค่ะ ต่อไปเลยนะคะ ปออะปะ เราจะเอาคำไหนมาเติมคะในช่องว่างข้างหน้า คำประสมสระอะ ปะแล้วก็ต้องเป็นคำไหนคะอยู่ด้านหน้า กออะกะ ปออะปะอ่านว่ากะปะ ต่อไปเลยนะคะ ลออาลา เราจะเอาคำไหนคะมาเติมตรงช่องว่าง เอาคำว่า ยออะยะ ลออาลาอ่านว่ายะลาเก่งมากค่ะ คำสุดท้ายแล้วนะคะ รออะระ ข้างหน้าคำว่าระเราจะเอาอะไรมาเติมคะ เอาคำว่าอะไรเอ่ย เอาคำว่ามออะมะนะคะเอาคำว่ามะมาเติมมออะมะ รออะระอ่านว่ามะระ ใบงานในตอนที่สองก็คือเป็นการนำคำประสมสระอะ มาเติมลงในช่องว่าง ให้ได้ความหมายนะคะ อย่างเช่นครูน้ำพาเติมเลยนะคะ ต่อไปครูน้ำจะให้เด็กๆฝึกทำใบงานนะคะ เริ่มเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูน้ำก็ขอจบการเรียนการสอน รายวิชาภาษาไทย ชั้นอนุบาล 3 ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ